สวัสดีครับพี่น้องเรามา ดูกันต่อนะครับในเรื่องของ กมลสันดานที่ดีหรือการสร้างลักษณะนิสัยที่ดีนะครับ การประกาศข่าวประเสริฐ ได้พูดถึงเรื่องการร้องเรียกหาองค์พระผู้เป็นเจ้าในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสาม ได้บอกไว้ว่า นั่นคือถ้าท่านยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจของท่านว่าพระเจ้าทรง ให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตายท่านก็จะได้รับความรอดเพราะว่า ท่านเชื่อด้วยใจ จึงทรงให้ท่านเป็นผู้ชอบธรรม และเพราะท่านยอมรับด้วยปากจึงทรงให้ท่านรอด ตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าผู้ใดที่เชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอายเลย เพราะไม่ว่าจะเป็นคนยิวหรือคนต่างชาติก็ไม่ต่างกันเลยพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนทั้งปวงและทรงอวยพร อย่างอุดมแก่คนทั้งปวงที่ร้องเรียกพระองค์ เพราะว่าทุกคนที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้รับการ ช่วยให้รอด ครับ การร้องหาพระเจ้า มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้า ไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจอย่างแท้จริงเราก็คิดว่า เชื่อด้วยใจรับด้วยปากก็ ทำไปนะครับ ทำไป ก็รอดแล้วก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ แต่ ความจริงแล้วนะครับในข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่ว่า จะเป็นของ ถูกๆหรือง่ายๆอย่างนั้นครับ ก็ มีความเข้าใจผิดหรือว่าเข้าใจถูกก็ได้นะครับในเรื่องนี้ คือมันอยู่ที่ตัวเราที่เราจะเข้าใจว่าการร้องเรียกหาพระเจ้านั้นคืออะไรครับ เพราะเราจะไม่เล่นศาสนานะครับในเมื่อเราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเนี่ยเราจะไม่หลอกตัวเราเองว่าฉันเชื่อด้วยใจรับด้วยปากแต่ว่าพอออกไปแล้วก็ไปทำเหมือนอย่างที่เราเคยทำ อันนั้นก็มันเป็นเล่นศาสนาครับมันเป็นการหลอกตัวเราเองแล้วก็คิดว่าเราหลอกคนอื่นด้วยเปล่าครับ การที่เราเชื่อด้วยใจและรับด้วยปากมันเป็น จะเรียกว่าอะไรล่ะครับ ลักษณะนิสัยหรือว่าชีวิตที่ลึกซึ้งไปกว่า ธรรมดา ก็คือสิ่งที่อยู่ในใจของเราเนี่ยเรายอมรับองค์ผู้เป็นเจ้าพระองค์นี้นะครับเรายอมรับมาตรฐานเรายอมรับคำสอนเรายอมรับการดำเนินชีวิต แบบแบบนี้นะครับแบบของผู้เป็นเจ้าพระองค์นี้นะครับในพระคัมภีร์เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราไม่พูดเราไม่ปฏิบัติหรือเราไม่ทำตามนั้นก็เท่ากับเราหลอกตัวเราเองครับเราก็เล่นศาสนาไปเรื่อยๆแต่การที่เรารับด้วยปากรับด้วยเชื่อเราเชื่อด้วยใจและรับด้วยปากนะครับแล้วก็เรารู้ตัวเราเองว่าเรา ทำไม่ได้ เรามีปัญหาเรามีอุปสรรค นี่แหละครับมันเป็นเรื่องของข้อนี้เข้ามาให้เราเข้าใจคือว่าต้องร้องเรียกหา นะครับ ร้องเรียกหาไม่ได้หมายถึงว่ามันทำลายศักดิ์ศรีเราหรือว่าทำลาย เกียรติของความเป็นมนุษย์ทำไมต้องร้องเรียกหาพระเจ้าทำไมต้อง ขอพระเจ้าช่วยตรงนี้แหละครับมันเป็น เรียกว่ายังไงดีล่ะครับเพื่อที่จะเราไม่เข้าใจว่ามันเป็นศาสนศาสตร์นะครับมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะต้องทำลายความเย่อหยิ่งของตัวเราลง เมื่อเราร้องเรียกหาพระองค์ ตรงนี้มนุษย์ขาดเยอะครับ มนุษย์ จะไปหาพระเจ้าเองนะครับหรือถ้าเป็นไปได้มนุษย์จะสร้างพระเจ้าเสียเองนะครับเพราะว่าเขาไม่ยอมที่จะถ่อมใจยอมรับความเป็น ผู้เป็นเจ้าครับ คำว่าผู้เป็นเจ้าหรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า Lord เนี่ยนะครับ มีอยู่พระองค์เดียวครับ มีอยู่พระองค์เดียว แม้กระทั่งคนทั่วไปในโลกนี้ก็ยัง แสวงหาผู้เป็นเจ้านะครับ หรือเขาจะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกก็ดีอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับความเป็นผู้เป็นเจ้าของพระเจ้าเนี่ยครับมีทั่วไปในทุกเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ภาษาศาสนา ส่วนลึกในใจของมนุษย์ทุกเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ภาษาศาสนาเนี่ยนะครับ มีครับ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผู้เป็นเจ้ามีผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเหนือกว่าไม่ว่าเขาจะเชื่อพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าก็ตามนะครับอาจจะเป็นมาตรฐานชีวิตอาจจะเป็นศีลธรรมอาจจะเป็น ธรรมชาติหรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะครับเขาจะมีองค์ประกอบตัวนี้อยู่ในใจของเขาแต่สำหรับเรานะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราต้องร้องเรียกหาพระองค์ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องบาปเรามีปัญหาเรื่องสิ่งที่ทำลายลักษณะนิสัยที่ดีของเราทำไมล่ะครับเราจะไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเมื่อเรารู้ตัวเราเองว่าเราอ่อนแอเราไม่ไหวเราต้องการและเมื่อเราร้องเรียกหาก็เท่ากับว่าเราต้องการจะเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงรับเอากำลัง ที่มาจากผู้ที่มีกำลังเหนือกว่ามีอำนาจมากกว่าที่จะช่วยเราได้นี่แหละครับคือที่มาที่ไปของการร้องเรียกหาและตรงนี้พระคัมภีร์ว่าถ้าเราทำเช่นนี้เราจะได้รับความรอด ไม่ใช่รอดปุ๊บปั๊บนะครับมีความรอดหลายประการทีเดียวในพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้ เราจะมีโอกาสได้มีโอกาสมาดูด้วยกันนะครับว่ารอดกันยังไงรอดแบบไหนนะครับไม่ใช่ว่า เหมือนที่เราพูดไปนะครับอืมเขาบอกให้ทำก็ทำก็บอกให้เชื่อด้วยใจรับด้วยปากไปจุ่มน้ำ ขึ้นมาเป็นคริสเตียนไปโบสถ์ประจำเป็นแล้วนะครับเปล่าครับ มีขั้นตอนเยอะกว่านั้นเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าคนที่เชื่อด้วยใจรับด้วยปากไปรับบัพติศมาไปโบสถ์ทุกวัน ก็ยังทำบาปเหมือนเดิมหรือว่าแย่กว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ ด้วยซ้ำไปนะครับเยอะแยะเลยครับทำไมเป็นแบบนั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมีโอกาสได้ดูกันครับ